องไปมองมาถ้าผมเงยขึ้นไปเราก็ติดเพดาน เห็นไหมปกติโดยทั่วไป แต่เมื่อเราเปลี่ยนระบบบันได เราก็จะมีมุมมองที่เพิ่มขึ้นมันเป็นการมองทะลุออกไป ฉันมองบ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอน ที่ด้านข้างตรงนี้เนี่ย ตรงต้น ตรงศาลพระภูมิตรงนี้เนี่ยมันมีต้นนุ่นมีต้นมะขามอะไรอยู่เนี่ย ฉันเล็งดูแล้วว่าฉันจะอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วมองออกไปทะลุวอยเนี่ย ต้องเห็นต้นนุ่น มองทะลุออกไปเพราะงั้นตรงนั้นจะต้องทำวอย วอยจะปรากฏภาพที่เคลื่อนไหวได้ในกรอบ เราก็จะเห็นภาพที่มีชีวิตเพราะภาพที่มันจะเคลื่อนไหว ใบไม้มันจะโยกมันจะไหวไกวได้ นั่นก็คือภาพที่ปรากฏบนวอย ที่มีชีวิต นั้นฉันมองทะลุไปอย่างนั้นนะ